สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Victory Bike นะฮะวันนี้เรามากับตัวแรงนะฮะเดี๋ยวเราจะขี่โหมด A ไปเลยนะวันนี้ เดี๋ยวเราก็จะบิดตามเขาให้ทันนะไม่รู้เขาจะซิ่งกันไหมนะ แต่เราเปิดโหมด A รอไว้แล้วครับตอนนี้ เผื่อเขาซิ่งเราก็จะได้ซิ่งได้นะ เมื่อกี้เราไปขี่รถเล่นกันมานะครับตอนนี้ก็จะแยกย้ายกันกลับบ้านก็เลยขี่ตามกันมา สปอร์ตพันสองคันกับ MT ศูนย์ เก้า หนึ่งคันนะตอนนี้ MT ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ของเราก็แบบ จะเงาเงานิดนึงนะ มีแต่ตัวแรงทั้งนั้นนะ เขาจะบิดกันไหมฮะเรารอดูนะครับ ถ้าเขาเปิดเราก็พร้อมเปิดนะ เพราะว่าโหมด A เราพร้อมใช้งานอยู่เสมอ ก็พูดไปงั้นแหละนะ ก็ขับก็ชิวๆนะครับเพื่อนกันยังไงก็รอกันนะครับเราออกทริปด้วยกัน เราก็ไม่ทิ้งกันนะ ขี่ไปด้วยกันเรื่อยๆเนี่ย บางคนถามว่าไปกับตัวพันได้ไหมไปได้สบายครับ เหลือๆนะไม่มีใครบิดหนีจนแบบทิ้งกันขนาดนั้นนะ เรามากินลมชมวิวมาเที่ยวกันให้มันสนุกนะ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสมากเลยนะ ข้างหน้าก็เป็น ZX สิบ RR กับ S พัน นะครับ วันนี้แบบโอ้บรรยากาศดีมากเมื่อกี้เราไปขึ้นดอยกันมา ไปเล่นโค้งบนดอยกันแล้วก็แยกย้ายกันกลับนะ แต่ตอนแรกไปกันเป็นสิบเลยนะ วันนี้ก็รถค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับวันนี้ นานๆทีครับจะได้ออกมาพร้อมๆกันนะวันนี้แบบ ถือว่าได้พร้อมเพรียงกันหน่อยนะ บรรยากาศก็เลยดีไงบรรยากาศก็เป็นใจนะ เนี่ยมีคนถาม MT ศูนย์ เก้า ขับตัวพันเหนื่อยไหมนะ ขี่ได้สบายมากครับถ้าเขาไม่ได้บิดแข่งหรือว่าไม่ได้บิดหนีขี่แบบออกออกทริปจริงๆมันไปได้อยู่แล้วนะ MT ศูนย์ เก้า ก็แรงอยู่นะ ข้างหน้าเป็นไฟแดงครับเดี๋ยวเราจะ น่าจะต้องหาที่จอด หลบที่มันเป็นร่มๆหน่อยนะฮะ แล้วก็ข้างหน้านะ เขามีป้อมตำรวจนะฮะ เดี๋ยวจะโดนโบกเอานะฮะ จอดกันสามคันนี่ เสียงอย่างลั่นนะฮะ ผมเคยโดนทักมาทีหนึ่งแล้วนะ ตรงป้อมยามนี้เลย พักก่อนนะ เราจอดห่างๆอย่างห่วงๆแล้วกันนะ หาที่ร่มๆจอด สรุปครับเปิดโหมด A ก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีนะฮะ เพราะว่าเพื่อนๆข้างหน้าเขาขับกันชิวๆนะ อ่ะ เมื่อกี้ก็ออกไฟแดงมานะฮะ กล้องมีปัญหานิดหนึ่งนะฮะ แยกกับเพื่อนมาแล้วนะครับ ไป ไปกันต่อครับ เดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนขับ กลับมาเป็นโหมด standard แล้วนะครับ ที่จริงโหมด standard กับโหมด B นี่เป็นโหมดที่ขี่โอเคแหละ โหมด A นี่ก็ค่อนข้างตึงไปเนี่ย คันเร่งคุมยาก โหมด A เหมาะกับสายยกนะ ใครชอบยกล้อก็ โหมด A ได้เลย เกียร์หนึ่งก็น่าจะยกล้อขึ้นนะ เกียร์สองก็คงขึ้นอยู่ ก็รับชมบรรยากาศไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับวันนี้ วันนี้รู้สึกเป็นการขี่รถได้ประหยัดน้ำมันมากนะ เพราะว่าไม่ได้ขี่เร็วไง พอเราไม่ขี่เร็วรถก็ไม่กินน้ำมันนะ มันก็เป็นผลดีอีกอย่างหนึ่ง ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงบ้านแล้วนะครับ มันมีรถมันเยอะจังเลยวะ สงสัยเริ่มเย็นแล้วแน่ๆ รถเลยเยอะ ตอนนี้ก็ น่าจะประมาณห้าโมงแล้วนะครับ รถก็จะเยอะๆหน่อย เดี๋ยวเราจะเข้าทางลัดนิดหนึ่งนะฮะ เข้าข้างหน้านี่แหละ ลัดเข้าไปดีกว่า โอ้ลืมไปข้างในเป็นลูกระนาดนะฮะ ไม่รู้ว่า ท่อไอเสียเราต่ำไปหรือเปล่า ท่อไอเสียเราจะขูดไหมมาลุ้นกัน อ่าได้ไหม อ่า ไม่โดนครับไม่โดนโอ้โหรอดแล้ว แอบกังวลนะครับเพราะว่า เอ็ม ที ศูนย์ เก้า ท่อไอเสียมันค่อนข้างต่ำครับ ต้องระมัดระวัง ก็คลิปวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคน เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะฮะขอบคุณที่รับชมกันมานะสำหรับนี้ ลาไปก่อนบ๊ายบายขอบคุณครับ